เอออ่ะมันก็ก่อนอ่ะ
ว่ามันใส่ยากอีหลีว่ะ
จากหนูขออนุญาตจับหัวเด้อ แล้วจบแล้วก็ใส่เลย
เอาเลย มันดันบ่ได้ได้อยู่
เรียนหนังสือมาบริจาคแล้วนะ
ครับ
ไม่อยู่ในหัวหมู
โอ้
อันหมอลำเขามีเน็ต
เงินเขาอยู่เด้
แม่แล้วเขาปักคลิปแค่สองอัน
บ่มันหนักบ่คักได้ว่าอยู่นั่นน่ะ
เล็ก
เอ้ยโอ้ย ละนา ทหาร อ่าน บ้านเมืองเหตุการณ์บันทึกไว้ ให้คนใด สืบคุด บัดนี้ ผู้ฟังเอ๋ย ขอเฉลยไขแจงสินแสดงออกมาว่า ละคัน สิถิ่มนอภูเขา มาเอาเจ้าดอกภูป่า ทหาร จับมันไปตัดข้อถิ่มสุกต่อตั้งตา ให้หมาซากทกพื้น ดึงใส่โพนพุ่งนะครับ มีสัมผัสคล้องจองมีการใช้คำต่างๆ เพื่อที่จะโน้มน้าวชักจูงให้กับผู้คนนั้นได้
เอามุมกล้อง
เอาเข้ามากี่คนแล้วครับ หัวหน้าเช็คด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ
วันนี้นะครับ อาจารย์จะสอนหลักการพิจารณาวรรณคดี ถ้าเรารู้จักนะครับคุณค่าของวรรณคดีทั้ง 3 ด้านไม่ว่าจะนางวันทอง สิเป็นไปจังใดนั้น ขอให้นักเรียนนะครับได้พิจารณาฉากนี้ว่า 3ฉากนี้มีคุณค่าอย่างไรบ้างนะครับ 3 ด้านด้วยกันเนี่ยมาเขาเฝ้าเขาบัตรเดียวนี่ ละอันความรักสอง คดีความยังบ่แล้ว สองฝ่ายนางวันทองเอ่ย คนสองใจสองหัว สั่งสัวสามเนาะนะครับที่โรดบาทางของ ตัวพระขันวษาเอง อันที่สองนะครับก็คือคุณค่าในด้าน
ก็คือเพื่อ
เรียกร้องความสนใจให้กับนักเรียน ในส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนก็จะ อาจารย์ก็ทำเป็นหมอลำอะไรให้ฟังหน่อย ก็มีนักเรียนบางส่วนที่ก็เขาก็มีความสนใจอยู่
อืม
นะครับ ก็มันหมอลำมันก็เป็นภาคอีสานแล้วเนาะก็เห็นว่านักเรียนก็จะน่าจะเข้าถึงง่ายก็เลยตัดสินใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งโรงเรียนก็ประกวดคลิปการสอนนะครับ ซึ่งจะต้องไปอัดอยู่ในชั้นบน
อืม
นะครับ ประกวดคลิปทุกกลุ่มสาระให้ประกวดคลิป เพราะว่าเรา คลิปคือเราจะไม่ได้มาเปิดตรงนี้ แต่เราจะอัดลงในสื่อของโรงเรียน เอาไว้มาเปิดให้นักเรียนได้โน้มน้าวใจนักเรียนในชั้นเรียนต่อไปครับ
ค่ะ
ก็คืออันนี้แค่ห้องเดียวนะครับ ก็มันอาจจะเป็นไปเพราะเน็ตก็คืออาจจะไม่ได้ อาจมีความน่าสนใจอยู่ในชุด แต่ว่าในเรื่องเนื้อหาก็อาจจะไม่ได้ยิน เพราะว่า
อืม
มันเป็นเพราะเน็ตเนาะนักเรียนใช่ไหมเป็นเพราะเน็ตแล้วก็ฟังไม่ทัน
อืม
ก็มีอุปสรรคหลายๆอย่าง
อืม
คือ
แล้วทีนี้พวกหนูสั่งบางเครื่องมันก็ค้างค่ะ
ครับผม
อืม
คือปกติอาจารย์จะเข้าในสตูอัดเป็นคลิปให้นักเรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติม
อืม
นะครับ อันนี้วันนี้ก็เลยสอนออนไลน์ให้ดูครับ แต่เราจะอัดเป็นคลิป
อืม
ซึ่งมันก็จะมีองค์ประกอบของการตัดต่อเสียงอะไรที่มันได้ยินชัดกว่านี้ แล้วก็จะให้นักเรียนไปดูเวลาไหนก็ได้ซึ่งอันนั้นก็คือเป้าหมายของทางโรงเรียนครับ
อืม
ที่จะให้นักเรียนไม่จำเป็นต้องเรียนกับออนไลน์เสมอไปเพราะมันมีปัญหาครับ